สวัสดีค่ะ เช้านี้เรามาดูเด็กน้อยกินอาหารนะคะ จะมีแต่ ทองจันทร์ค่ะที่กินอาหาร แม่จะเอาอาหารเปียกของเด็กผสมกับนมแพะให้กินค่ะ กินใหญ่เลย แต่ว่า สองคนนี้หันหลังให้ หันหลังให้นี่แสดงว่ายังไม่กินใช่ไหมลูก อันสองสองคนนี้ลองแล้วนะคะ ลองเอาป้ายปากแล้วก็แล้ว ลองลองทุกทางแล้ว ยังไม่กินค่ะ ยังไม่ยอมกิน แต่เดี๋ยวคิดว่าอีกหน่อยก็คงจะค่อยๆกินนะคะ แต่ว่าทองจันทร์กินตั้งแต่แรกเลย ทองจันทร์น้องกินอร่อยอร่อยมาก กินสิลูก จะได้ โตไวๆนะลูกนะ จะได้ไม่ต้องกินนมแม่เยอะมากลูก สงสารแม่นะ เนี่ยค่ะ ส่วนสาวน้อยทองหยดแต่งตัว ทองหยดแต่งตัวเหรอลูก หืม พอดีแม่เช็ดหน้าเช็ดตาให้เช็ดตัวให้เขาก็เลยแต่งค่ะ คนนี้อีกคนหนึ่ง ไม่กินอาหารแต่ขอแต่งตัวรอนะ ทองจันทร์น้องกินอร่อยมากเลยค่ะ กินลูกลองกินดูมันอร่อยนะ ลองกินดูสิ ลองกินดูเร็ว ลองกินดูเร็วลูก ต้องมาลุ้นค่ะ ว่าจะกินหรือไม่กิน สุดท้ายก็ยังไม่อยากลอง ยังไม่อยากลอง ยังไม่กิน ส่วนแม่ทองมา แม่ทองมากินไปแล้วค่ะ แม่ทองมาเองตั้งแต่มาอยู่ นี่แม่กิ่งลองให้อาหารเปียกกินดู เขาก็ไม่กิน เขากินแต่อาหารเม็ด แต่พอวันนี้แม่กิ่งเอาอาหารตัวที่ของคุณเอกสิทธิ์เอามาให้ เขากลับกินค่ะ กินทันทีเลย แม่ทองมาก็คือจะเหมือนแม่กำไรทอง แม่กำไรทองอาหารที่ซื้อซื้อมาให้อาหารเปียกของยี่ห้ออื่น เขาจะไม่กินเลย เขาจะกินแต่ยี่ห้อของที่คุณเอกสิทธิ์เอามาให้เท่านั้น แล้วทางแม่กิ่งก็หาซื้อยากด้วย ไม่มีที่จะซื้อด้วย นะพวกหนูเนี่ย แม่ลูกอ่อนเนี่ย เวลากินก็กินยากยากนะลูกนะ แต่เดี๋ยวแม่ก็จะพยายามหามาให้พวกหนูกินนะลูกนะ แล้วจะดุลูกทำไมล่ะ เขาจะร้องค่ะ ร้องเรียกหาหาแม่กิ่ง มาอ้อนมาอะไร แต่พอแม่มานั่งอยู่ด้วยเขาก็จะเงียบ ทองมานี่จะขี้อ้อนเหมือนกันค่ะ ช่วงนี้จะให้เด็กน้อยอยู่ที่สวนหย่อมกัน เพราะว่าสวนหย่อมมันจะอากาศถ่ายเทกว่า ข้างใน กินซะลูก ดูซิจะกินของลูกไหม กินค่ะ เออ ดีใจจังเลยลูก หืม แม่ดีใจนะที่หนูที่เห็นหนูกินเนี่ย หนูจะได้มีแรงให้นมลูกเยอะๆนะ คงจะค่อยๆปรับตัวค่ะ และเด็กน้อยก็เริ่ม วันนี้เริ่มพัฒนาการของเด็กน้อยก็คือเริ่ม เข้ากระบะทราย ก็ไป อึไปฉี่ในกระบะทรายแล้วค่ะ แต่ก็ยังไม่แน่ใจว่าจะทุกตัวไหม แต่ว่าก็เห็นมีละ เห็นมีไปเข้ากันละ วันนี้ขอเล่นแบบตะมุตะมิให้แม่ๆดูนะคะ ตื่นมาก็กินนมวนไปค่ะ เด็กน้อย แล้วก็เล่นกัน เล่นกันเสร็จก็ไปจะซุกนอนอยู่ข้างหลังกรง เขาจะมีที่นอนอยู่ข้างหลังกรง หลังกระจก ประตูกระจกค่ะ เป็นที่นอนของเขาที่เขา ชอบกันมากไปซุกกันสามคนพี่น้อง คนนี้กินอาหารเปียกได้ พุงจะเริ่มป่องกว่าใครเขา ดูแม่ลูกเขาเล่นกันนะคะ